เล่าเรื่องผี ทุกที่มีตำนาน
เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนาน สวัสดีครับ ผมชื่อสันนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของผมเอง และผมก็จำได้ดี เพราะผมเข้ามาทำงานเป็นครั้งแรก โรงงานที่ผมมาทำก็เป็นโรงงานเปิดใหม่ด้วย เป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยครับ ข้างหลังโรงงานจะเป็นหอพักสำหรับคนงานครับ แบ่งเป็นสองหอ หอหนึ่งสำหรับผู้หญิงล้วนเลยครับ หอสองจะเป็นหอชาย และคนงานที่มีครอบครัว ซึ่งมีทั้งหมดห้าชั้น สำหรับคนที่มีครอบครัวจะพักที่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ส่วนชั้นสาม ชั้นสี่จะเป็นห้องรวม ซึ่งถ้าอยากอยู่รวมกันก็อยู่ได้ แต่ห้ามอยู่มากกว่าสี่คน ชั้นห้าส่วนมากจะพักอยู่คนเดียว อย่างมากก็ไม่เกินสองคนครับ ผมเองก็พักอยู่คนเดียวครับ ผมมาทำงานที่นี่ได้แค่สามวัน ก็เจอกับเหตุการณ์แปลกๆในโรงงาน ในโรงงานตรงที่ผมทำอยู่ คือแผนกที่ผมทำ จะมีลักษณะคล้ายตัวยู จุดที่ผมทำงานจะอยู่ตรงก้นตัวยูพอดีครับ ในวัน ในวันนี้วันที่เกิดเหตุครั้งแรก ในขณะที่เราทุกคนกำลังทำงานกันอยู่ในช่วงเช้าประมาณสิบโมง เสียงเอะอะโวยวายทางปีกซ้ายของตัวยูก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงกรีดดังลั่นเลยครับ จากนั้นคนงานที่เป็นผู้หญิงก็พากันแตกฮือออกมา ส่วนผู้ชายก็พากันวิ่งกรูเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปดูว่า มีอะไรที่พอจะช่วยได้ ไปดูว่าเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นตรงนั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผม แต่สิ่งที่เห็นคือมี มีคนงานหญิงคนหนึ่งอะครับกำลังนอนกลิ้งเกลือกอยู่กับพื้น พร้อมกับร้องเสียงดัง สักพักก็เปลี่ยนมาเป็นกรีดร้องเหมือนกับเจ็บปวด หรือเสียใจอย่างหนัก อะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับคนเสียสติ ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ตกใจไปตามๆกันครับ ซึ่งทุกคนเลยนะครับ รวมถึงผมด้วย ผมต้องถอยออกมาเพราะไม่รู้จะช่วยเขายังไง มีคนโทรตามรถพยาบาล กว่ารถพยาบาลจะมาถึงก็วุ่นวายกันมากเลยทีเดียว ในวันนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา แต่มีที่พูดกันหนักมากก็คือ การเปิดโรงงาน เพราะเจ้าของเป็นชาวต่างชาติเลยไม่ได้สนใจพิธีตามแบบคนไทยเรา เขาก็ลือกันว่าเปิดโรงงานไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทาง บ้างก็บอกว่าไม่ได้ทำบุญ บ้างก็ไม่ได้ตั้งศาลบอกกล่าวอะไรมากมาย มากมายที่เขาเล่าลือกันครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปได้แค่วันเดียว วันเดียวเท่านั้นครับ วันถัดมาเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกครับ แต่เกิดขึ้นกับแผนกอื่นที่ชั้นสอง ครั้งนี้เกิดขึ้นในตอนเช้าประมาณเก้าโมงครับ พอประมาณบ่ายสามก็เกิดขึ้นอีก จนทำให้คนงานต่างก็หวาดกลัวกัน จนเจ้าของโรงงานต้องยอมทำบุญตามประเพณีทางบ้านเรา โดยนิมนต์พระมาทำบุญตักบาตร เหตุการณ์ก็สงบลงครับ หลังจากทำบุญและตั้งศาลให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็สงบมาได้ประมาณ ห้าหก เดือนนี่แหละครับ เหตุการณ์เดิมๆก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เกิดขึ้นวันเดียวถึงสามคน และเกิดขึ้นติดต่อกันทุกวันครับ เป็นอาทิตย์ บางวันก็คนเดียว บางวันก็สอง บางวันก็สาม คนงานก็เริ่มกลัวกันอีกแล้ว ครั้งนี้ทางโรงงานก็ไปจ้างอาจารย์มาดูดวงโรงงาน คือมาดูดวงโรงงานเลยครับ จากคนต่างชาติที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ กลายเป็นว่า ต้องยอมไป เสียเงินส่วนหนึ่งไปจ้าง ไปจ้างอาจารย์มาดูดวงโรงงานเลย ดูว่ามันเกิดจากอะไร อาจารย์ก็บอกว่ามีใครบางคนน่ะมาทำพิธีปลุกผีเพื่อขอหวย เสร็จแล้วไม่เชิญเขากลับ แล้วก็ไม่ยอมทำตามสัญญา คือถูกแล้วไม่ทำตามสัญญา ในสัญญาก็คือไม่เอาหนังมาฉายให้พวกเขาดู และไม่มีการถวายสังฆทานทำบุญให้ตามที่กล่าว เมื่อทางโรงงาน รับทราบเรื่องแล้วก็ จัดให้เลยครับ จัดให้ เอาหนังมาฉาย แต่ไม่มีคนดู <laughs> คือไม่มีใครกล้าไปดูอะครับ พอฉายเสร็จก็ทำตามพิธีต่างๆเสร็จก็คือเรื่องมันก็เงียบลงอีกครับ เงียบลงไปอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่ อยู่ในเหตุการณ์นะมันน่ากลัวจริงๆนะครับ บาง บางทีนี่นั่งกินข้าวอยู่ดีๆก็มีอาการ สองคนสามคนพร้อมๆกันน่ะ หลายคนถึงกับต้องลาออกเลยครับ ส่วนผม ยังทำงานอยู่ที่นี่นะครับไม่ได้ลาออกไปไหน ทำงานที่อื่นเนี่ยมันคือมันก็ต้องไป หลายๆอย่างอ่ะเตรียมการหลายๆอย่างอ่ะเพราะที่นี่ก็นอกจากเรื่องผีเข้าสิงพนักงานแล้ว เรื่องอื่นก็ก็ดีหมดเลยอะครับเรื่องโดนผีลงผีหลอกอะไรนี่ยังไม่มีให้ให้ให้ได้เห็นได้ยินกันนะครับแต่ว่า อ่าที่เห็นจะๆก็คือมีผีเข้าสิง เหตุการณ์ก็ผ่านไปจนกระทั่ง มาถึงช่วงปีใหม่ ผมไม่ได้กลับบ้านเพราะขี้เกียจนั่งรถครับมันไกล กว่าจะถึงบ้านก็หลายชั่วโมง เอาเป็นว่าอยู่เฝ้าหอพักดีกว่า ที่โรงงานหยุด เจ็ดวันก็อาทิตย์หนึ่งพอดีครับ อาทิตย์หนึ่งเลย โรงงานช่วงนี้ก็เลยเงียบมาก ที่หอส่วนใหญ่ก็กลับบ้านครับทำให้เงียบจนช่วงกลางคืนนี่วังเวงเลยในช่วงกลางคืน มันมันเงียบจริงๆอ่ะแต่ผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะเพราะว่าผมชอบความเงียบอยู่แล้วไง คืนนี้หลังจากอาบน้ำกินข้าวเสร็จผมก็ นอนเลยครับเพราะไม่รู้จะทำอะไรเพื่อนๆก็ที่เคยสังสรรค์กันเขาก็ กลับไปเยี่ยมบ้านกันหมด ผมหลับไปนานแค่ไหนไม่รู้อ่ะมารู้สึกตัวตื่นเพราะมีเสียงเคาะตรงหน้าต่าง ตรงระเบียงเล็กๆคือระเบียงมันก็ไม่ไม่กว้างนะครับระเบียงตรงนั้นเขาแค่ ทำขึ้นมาเพื่อให้ คือเราอยู่ชั้น ชั้นห้านะแค่เอาผ้าออกไปแขวนตากแดดได้ครับแต่คนออกไปยืนนี่ลำบากเพราะ ระเบียงตรงนั้นมันเป็น มันเป็นระเบียงไม่ได้ไม่ได้ใช้สำหรับออกไปยืนไปอะไรอ่ะ แต่ว่า เราแค่เปิดหน้าต่างแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปแขวนอ่ะได้ ได้ครับ แต่จะให้มีคนออกไปยืนนี่มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเพราะระเบียงไม่มีที่กั้น มันเป็น มันเป็นอ่าระเบียงเล็กๆนะครับ อ่าผมมารู้สึกตัวตื่นเพราะว่ามีเสียงเคาะตรงหน้าต่างตรงระเบียงเล็กๆนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็มีหลอดไฟส่องสว่างมันก็ไม่มากแต่ถ้าในห้องปิดไฟอ่ะแสงไฟเล็กๆนั่นก็จะทำให้ คือมันส่องเข้ามาเพราะมันเป็นมันเป็นกระจกอะครับ ไฟมันส่องเข้ามามันก็ทำให้เรามองเห็นอะไรได้บ้างเล็กน้อย แต่ถ้ามีอะไรอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะจะมองเห็นเงาได้ชัดเจนมากเลยครับ มีทีแรกผมก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่า ลมข้างนอกอ่ะอาจจะพัดแรงจนทำให้เสื้อผ้าที่แขวนไว้อ่ะชนหน้าต่าง ทำให้เกิดเสียงดังเหมือนมีคนเคาะ ผมหลับตาลงอีกครั้งเพื่อที่จะนอนต่อ เสียงมันก็ดังอีกครับก๊อก ก๊อก ก๊อก เสียงดังขึ้นอีกครั้งอ่ะแต่มันดังเป็นจังหวะมันไม่เหมือนลมพัด พัดเสื้อผ้าพัดไม้แขวนผ้ามาชนหน้าต่าง อ่าและผมก็ เริ่มที่จะคิดละ ผมจำได้ว่าไม่ได้ตากผ้าไว้สักตัว ไม้แขวนผ้าก็ไม่มีตรงนั้นอ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจครับมองไปที่หน้าต่าง มันก็มีเงาของคนจริงๆอะครับเงา ยืนอยู่ตรงนอกหน้าต่าง เหมือนกำลังพยายามที่จะ อ่าพยายามที่จะเข้ามาข้างในให้ได้อะ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือชั้นห้านะครับชั้นห้า ผมอยู่ที่ชั้นห้าแล้วใครอะครับ มันจะมายืนอยู่ตรงระเบียงนั้นได้มันจะมาจากทางไหนมันจะปีนจะอะไรยังไงอะ ระเบียงแค่มีไว้ตากผ้าได้เท่านั้นเองผมสังเกตเงานั่นอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเงาของคนยืนกางแขนอยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนพยายามที่จะเดินฝ่ากระจกเข้ามาเสียงดังก๊อกก๊อกก็คือเสียงมือทั้งสองข้างนั่นน่ะที่ กำลังเคาะตรงหน้าต่างอ่ะกำลังทุบกระจกอ่ะ แล้วเสียง ก๊อกก๊อกก็เงียบลงเมื่อผมลุกจากเตียงกะว่าจะเดินไปดูแต่เงานั่นน่ะ ผมสังเกตดูมันเหมือนกับจะแนบชิดติดกระจกเข้ามาอีกอ่ะเหมือนกับ เบียดเข้ามามันทำให้ผมอ่า คือมันมันแปลกมากครับคือ เงานั่นนะมันเหมือนไม่มีหัว แต่ผมยังคิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าทิศทางแสงจากหลอดไฟทำให้มองไม่เห็นส่วนที่ที่เป็นหัวได้ชัดเจน ผมยังเข้าใจว่า ยังเป็นคนที่แบบพยายามที่จะเข้ามาพยายามที่จะเข้ามาในห้องผมเพื่อที่จะขโมยอะไรหรือเปล่าเข้าใจว่าผมในห้องนี้ไม่มีคนอยู่หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับผมรีบเดินไปที่หน้าต่างอยากรู้เหมือนกันว่าใครมันจะออก ออกไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วไปยืน ทำอะไรอ่ะจุดประสงค์ของเขาคืออะไรผมเดินไปเปิดหน้าต่างอีกบานหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันแล้วชะโงกหน้าออกไปดู ผม เย็นวาบไปทั้งตัวเลยครับ ภาพที่ผมมองเห็นคือ ร่างร่างหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่มีหัวครับ จริงๆครับมันไม่มีหัว ร่างนั้นอาบไปด้วยเลือด เหมือนมันจะรู้ครับว่า มีคน จ้องมันอยู่อ่ะ มันหันหน้ามา หันหันมาทั้งตัวนะครับหันมาทั้งตัว สักพัก มันก็ทำท่าว่าจะเดินเข้ามาหาผมอ่ะ เลือดอาบไปทั้งตัวเลยนะครับ ผมรีบปิดหน้าต่างแล้ววิ่งมาที่ประตู พร้อมกับร้องเสียงดังเพื่อให้คนมาช่วยอ่ะยังไงไม่รู้แหละ ผม ร้องเพื่อที่จะแบบคือมันต้องให้คนมาช่วยล่ะครับมันคือผมกลัวมากเลยตอนนั้น แต่ ประเด็นมันก็เกิดขึ้นอีกคือประตู ผมเปิดประตูไม่ได้ ทำยังไงก็เปิดไม่ได้ไม่ใช่ว่า อ่า เรา เราบิดลูกบิดแล้วเปิดไม่ใช่นะครับคือลูกบิดน่ะลูกบิดน่ะ มันหมุน ไม่ได้เลยครับ มัน มันเหมือนกับว่าเราหมุนลูกบิดข้างนอกที่มันโดนล็อกอ่ะ แต่นี่คือผมบิดลูกบิดอยู่ข้างในประตูนะครับเพื่อที่จะ เปิดประตูออกมาแต่ ลูกบิดมันบิดไม่ได้ครับ ตาผมก็มองไปที่หน้าต่าง ไอ้เงานั่นน่ะยังเดินวนไปวนมา มันเดินวนไปวนมา อยู่อย่างนั้นแหละและ บางครั้งอ่ะมันก็ทำท่าว่า จะเดินเข้ามาให้ได้อ่ะ แล้วมายืนอยู่ตรงหน้าต่างแบบแนบชิดนิ่ง แล้วก็ไปเดินวนไปผมยังร้องให้คนช่วยครับ ร้องแบบสุดเสียงเลยคือมีเสียงเท่าไหร่ผมร้องแบบ เอาให้คอแตกตรงนั้นเลยคือ มันกลัวครับตอนนี้คือผมไม่มีสติแล้วคือเสียสติเลยก็ได้อะยอมรับว่ากลัวแบบสุดๆไม่นานครับทุกอย่างมันก็ ดับวูบไป ผมไม่รู้สึกตัวอีกแหละคือมืดไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่ามีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ชั้นห้าน่ะ ซึ่งก็ไม่ได้กลับเหมือนกัน มีบางส่วนน่ะที่ไม่ได้กลับ เพื่อนๆที่พักอยู่ชั้นห้านี่แหละครับ เข้ามาช่วย ปฐมพยาบาล มาปลุกผมให้ตื่นน่ะพอผมฟื้นขึ้นมา ผมก็ยังกลัวอยู่อ่ะกลัวแบบ คือมันเห็นจะจะนะครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะแล้วความกลัวของผมมันก็ยังยังติดค้างอยู่อ่ะ คือผมยังมีอาการสั่นยอมรับนะครับคือกลัวมากๆ เพื่อนๆพยายามที่จะสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็คือเล่าอะไรให้ใครฟังไม่ได้ในตอนนั้นน่ะ คือมันไม่ไหวครับไม่ไหว แต่เพื่อนๆก็อยู่เป็นเพื่อนจนจนเช้าอ่ะ พี่สาวก็มารับแล้วก็พาไปหาหมอ แล้วไปทำบุญที่วัด ไปถวายสังฆทานแล้วก็ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ พอความกลัวของผมมันลดลงมากแล้วผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่สาวฟัง อ่าผมกลับเข้ามาเก็บข้าวของที่ห้องอีกครั้งแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับคือให้ให้พี่สาวกับ พี่เขย ไปเก็บผมไม่กล้าที่จะขึ้นไป แล้ว ทีนี้ผมคือผมรออยู่ข้างล่างดีกว่า อ่า ก็มีเพื่อนๆอีกนั่นแหละเข้ามาสอบถาม ผมก็เลย เล่าให้ฟังว่า อ่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นผมก็ เล่าให้ทุกคนได้ฟังที่แบบมามาสอบถามกันเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ พอผมเล่าเสร็จก็มีลุงคนสวนคนหนึ่งอ่ะซึ่งแกอยู่อยู่มาก่อนคือผมมาสมัครงานก็คือเจอแกแล้วอ่ะแกอยู่แกน่าจะทำงานมาก่อน มาก่อนที่จะมีคนงานเข้ามาด้วยซ้ำอ่ะ ลุงคนสวนคนนี้แกเล่าให้ฟังว่าเคยมี ชายหนุ่มคนหนึ่ง เกิดอาการ เกิดอาการหลอนนี่แหละแล้วกระโดดตึกจากดาดฟ้าลงมา ไม่รู้ว่า กระโดดลงมาท่าไหน หัวหลุด คือหัวขาดน่ะ ไปค้างอยู่ที่ชั้นห้า ส่วน ร่างอ่ะตกลงไปที่พื้นข้างล่าง ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ เขากำลังก่อสร้างแต่มันก็ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะคนงานย้ายออกไปส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็คือกลุ่มที่เก็บงานนั่นแหละก็คือชายหนุ่มคนนี้นี่ก็คือหนึ่งในคนงานที่เก็บงานนั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าเขาเกิดอาการหลอนหรืออะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในช่วงที่เลิกงานแล้วอ่ะ หลังจากนั้นผมก็ อ่าไปลาออกครับลาออกจากงานเลยครับ เรื่องเล่าของผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นไงครับเรื่องเล่าหลอนๆของคุณสันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะเรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยก็ตาม ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังอย่างมีความสุขนะครับ เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนาน สวัสดีครับ